ตอนนี้มีเซิร์ฟไทยอยู่ที่ 465 เซิร์ฟครับ เลือกเล่นได้เลย โหดจัดเลยเว้ย <laughs> สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนโหลด FiveM นะครับสำหรับใครที่มีการอัปเดตเป็น Enhance แล้วนะครับ ตอนนี้ตัว Enhance ยังเล่น FiveM ไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามีตัว Legacy อยู่เล่นได้ปกติครับทุกคนนะ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะสอนจนกว่าจะเข้าเล่นเลยนะครับ ใส่ IP อะไรต่างๆเลยนะ อ่ะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องของ GTA ช่องนี้มาเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มคลิปกันเลยนะ ขั้นตอนแรกครับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีครับ ก็แนะนำให้มีอยู่ 2-3 สิ่งเนาะสิ่งแรกก็คือโปรแกรม Steam นะครับทุกคนนะ มันเล่นง่ายที่สุดนะ ผมแนะนำให้ซื้อผ่าน Steam ไปเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Steam ละกันนะครับ ขั้นตอนแรกเลย เราต้องโหลดตัวเกมมาก่อนก็คือต้องโหลดตัวเกมเก่านะครับ ทุกคนนะชื่อว่า GTA V Legacy นะครับ ก็คือตัวนี้เล่นได้นะ แต่ว่าตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาก็คือตัว Enhance นะตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ครับทุกคนนะ แต่ในอนาคตคาดว่าน่าจะเล่นได้นะ แล้วก็ขั้นตอนแรกของเรานะก็คือโหลด GTA V มาครับทุกคนให้มันถึงเล่นได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้ามันเล่นได้แล้วนะครับ เราก็ ปิดพับโปรแกรมมันนะ อย่าปิดโปรแกรมนะครับทุกคนนะ ให้พับจอลงแค่นั้นนะครับก็คือให้มันเปิดมาทุกครั้งตอนที่เราจะเล่นเนาะ และขั้นตอนต่อไปเราต้องมีตัว Discord ด้วยครับทุกคนนะก็คือทุกเซิร์ฟต้องใช้ Discord นะครับ เพราะว่าการยืนยันเข้าเล่นนะจะเชื่อมโยงกับ Discord ของเราเองครับทุกคนนะ จะโดนแบนจะโดนอะไรต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับ Discord ของเรานี่แหละนะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็วิธีโหลด Discord นะ ถ้าใครยังโหลดไม่เป็นนะ ลิงก์ใต้คลิปก็มีเหมือนกันครับทุกคนนะผมก็ทำแยกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีอยู่แล้วก็สบายเลยนะทีนี้อ่ะ และถ้าเราจะเล่นก็เหมือนกันนะ เราต้องเปิดโปรแกรม Discord ค้างไว้แบบนี้ครับทุกคนนะ กับโปรแกรม Steam 2 โปรแกรมนะห้ามปิดนะ ก็คือต้องใช้โปรแกรม 2 โปรแกรมนี้ตลอดเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็คือการโหลด FiveM เนาะแล้วก็เข้าไปที่เว็บ FiveM นะ ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันครับทุกคนนะ วิธีโหลดก็โหลดตรงนี้เลยครับทุกคนกดโหลดเข้าไป แล้วก็กดชัวร์ครับทุกคนนี่ และมันก็จะโหลดเข้าเครื่องเราเนาะเราก็ทำการติดตั้งปกติ แล้วก็เปิดตัวเกมมานะครับ วิธีติดตั้งก็กด next ลูกเดียวครับทุกคนนะ เดี๋ยวติดตั้งให้ดูเลยแล้วกันนี่กด Open แล้วนะ นี่ ก็คือเราเปิดมาครั้งแรกนะมันก็จะโหลดแบบนี้ครับทุกคนนะโหลด patch อะไรของมันนี่แหละนะไดซีของเราต้องมีพื้นที่เยอะหน่อยนะ ก็ต้องมีเยอะๆหน่อยนะครับทุกคนนะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปเล่นแต่ละเซิร์ฟน่ะมันก็จะโหลด mod เข้ามาในเครื่องของเราด้วยนะครับ ทุกคนอย่าลืมตรงนั้นนะ แต่ละเซิร์ฟเขาจะมี mod ของเขาเนาะทีนี้ถ้าเราติดตั้งเสร็จครับ เราจะได้โปรแกรมมาหน้าตาแบบนี้นะนี่ และถ้าเราจะเล่นอย่างที่บอกไปนะครับ เราต้องเปิด Steam ก่อนนี่เปิด Steam ก่อนแล้วก็พับจอลงไป แล้วก็เปิด Discord ด้วยแล้วก็พับจอลงไปนะครับ ทีนี้เราได้มาแล้วเราก็กดดับเบิลคลิกขึ้นไปเลยนี่ เมื่อกี้มันน่าจะเด้งขึ้นมาเนาะแต่อันนี้เราเปิดขึ้นมาเองนะครับนี่ไงป่ะมันเชื่อมโยงกับ Steam ของเราแล้วนะแล้วก็กด Apply ไป นี่ และถ้าขึ้นหน้านี้ให้เราล็อกอินไม่ต้องล็อกอินนะครับทุกคนกดกากบาทออกเลยนะครับนี่ และต่อไปเราเล่นได้แล้วครับทุกคนนะ ง่ายจังวะ <laughs> ง่ายแบบนี้แหละทุกคนจริงๆด้วย แต่วิธีเล่นนะมันจะมีหลายแบบนะครับทุกคนมีประมาณสักน่าจะ3แบบนะวิธีที่1ครับก็คือกดไปที่ Play ตรงเนี้ยกดเข้าไปเลย และเราจะเห็น หน้าของ ชื่อเซิร์ฟต่างๆก็คือเราสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับทุกคนนะแต่ถ้าว่าทุกคนสังเกตดู มันเป็นเซิร์ฟต่างชาตินะครับถ้าจะเล่นแนะนำให้เล่นเซิร์ฟไทยนะครับจะได้คุยกันรู้เรื่องเนาะ นี่เรากดไปที่ตรงนี้ไอ้ตัว F ตัวค้นหาเนี่ยแล้วก็เลือกไปที่ประเทศไทยครับธงชาติของเรานะครับเนี่ยตอนนี้มีเซิร์ฟไทยอยู่ที่465เซิร์ฟครับเลือกเล่นได้เลยโหดจัดเลยเว้ย <laughs> นี่ครับทุกคนแต่ละเซิร์ฟนะครับมันก็จะบอกนะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่กดตรงนี้ก็ได้ กดตาม player ตรงนี้ครับมาดูกันอันดับ1ตอนนี้คือเซิร์ฟไหนโอ้โห ST Town ทุกคน 1,500 ทุกคนโอ้โห 1,500 พี่ว่าไงเข้าไปนี่ขี่คอกันเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เยอะจัดเลยนะครับแต่ทุกคนก่อนที่เราจะเข้านะสังเกตดูนะครับมันจะมีอยู่2สิ่งนะก็คือถ้าเราจะเล่นใช่ไหมบางเซิร์ฟนะเรากดเข้าไปที่ชื่อเซิร์ฟนะแล้วเราสามารถกด Connect เข้าไปเล่นได้เลยนะครับบางเซิร์ฟนะ แต่ถ้าเรากดเข้าไปแล้วมันบอกให้ยืนยัน Discord นะครับนั่นแหละเราต้องไป สมัครที่ Discord เขาด้วยนะครับวิธีเข้าไปใน Discord เขายังไงใช่ปะมันจะมีอยู่2แบบนะครับสมมติว่าเรากดเข้าไปใช่ไหมนี่อย่างเช่นเซิร์ฟนี้เขาก็จะเขียนชื่อ Discord เลยนี่ไงใช่ปะ เราก็เข้า Discord เขาเลยนะครับวิธีเข้า Discord ของเซิร์ฟนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาชื่อเซิร์ฟสั้นๆแล้วกันนะมันยาวไปนี่เซิร์ฟนี้ Sky City นะครับทุกคนวิธีเข้า Discord นะแล้วก็ไปที่นี่เลย ไปที่เบราว์เซอร์ของเราครับแล้วก็พิมพ์ไปที่ URL นะครับทุกคนนะ นี่แล้วก็พิมพ์ Discord ลงไปนี่ Discord .gg ครับทุกคน .gg slash นะ sky นี่แบบนี้เลย แล้วก็ city ty โอเค ถ้าเรากด enter ลงไปครับ Discord โปรแกรมของเรามันจะเด้งเข้าเซิร์ฟนั้นเลยนะเดี๋ยวมันลองดูนะ นี่เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไม่เด้งเข้าครับจนกว่าเรานี่ไงเด้งเข้าอยู่ถ้ามันไม่เด้งเข้าครับทุกคนนะให้กดตรงนี้ซ้ำอีกรอบมันจะเด้งเข้าไปนี้นะครับนี่เราก็กดเข้าไป นี่มันก็จะเข้าสู่เซิร์ฟของเขาเองครับและแต่ละเซิร์ฟนะมันจะใช้ pattern เดียวกันหมดเลยครับทุกคนนะก็คือเราต้องกดรับยศก่อนนั่นเองครับบางเซิร์ฟนะมันจะมีคำว่าห้องรับยศนะแต่เหมือนบางเซิร์ฟเขาก็เปิดมาเลยนะครับนี่เลยแต่ว่าถ้าเรา ไม่รู้นะทุกคนนี่ไงการยืนยันสิทธิ์ให้เพื่อนก็ได้เหรอเนี่ยโอ้โหยืนยันให้ตัวเองก่อนไหม <laughs> อ่ะน่าจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนี่ไงดำเนินการนะก็คือการ เขาเรียกว่านะนี่ไงกรอก whitelist นั่นเองครับตรงนี้นะนี่ไงเราก็ใส่ชื่อใส่อะไรเข้าไปครับลิงก์ Steam ก็คือลิงก์ของเราตัวนี้แหละนะนี่ลิงก์เขาเรียกว่านะลิงก์โปรไฟล์ของเรานี่ไง แล้วก็ก๊อปตรงนี้มานี่ไงก๊อปตรงนี้มา นี่ก๊อปตรงนี้มานะครับทุกคนนี่ไงกดคัดลอกคลิกทีนึง แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ครับทุกคนนี่ไงก็จะเป็นลิงก์ของเรานะ แล้วก็ ตัวนี้ HEX นี่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับทุกคนนะแล้วก็ปิดไปก่อนแล้วก็ลองเข้าไปถามแอดมินที่ห้องติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งครับบางเซิร์ฟแอดมินอาจจะนอนอยู่นะครับนานๆมาทีอะไรงี้เนาะก็ไปเล่นเซิร์ฟอื่นก่อน <laughs> อ่ะก็แล้วแต่เซิร์ฟนะครับบางเซิร์ฟก็อาจจะมีแอดมิน standby อยู่แล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็เข้าไปถามในห้องติดต่อแอดมินหรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่เขาจะเขียนประมาณนี้นะครับ และบางห้องอาจจะมีการกดยืนยัน รับ whitelist แล้วก็รับ whitelist ทันทีแล้วก็สามารถเข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับทุกคนนะมันก็ง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับนี่ไงป่ะ อันนี้ก็คือเรายังไม่รับ whitelist ก็เลยไม่สามารถกดเข้าเซิร์ฟนั้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัครแล้วก็เข้าไปเล่นในเซิร์ฟนั้นๆครับทุกคนนะแล้วก็มีวิธีหนึ่งนะ ก็คือวิธีการใส่ IP address ครับทุกคนนะก็คือการกด F8 นั่นเองครับทุกคนนะนี่ไงมันก็จะให้ใส่ตรงนี้เลยนะก็คือเข้าไปได้เลยนะก็คือสมมติว่าเซิร์ฟมันมี400กว่าเซิร์ฟนะครับทุกคนนะเราอาจจะขี้เกียจนะ ขี้เกียจหาเซิร์ฟนะเว้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยขี้เกียจค้นหาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็สามารถ copy IP แล้วก็กด F8 แล้วก็ใส่ IP ได้เลยครับทุกคนนะอย่างเช่นเราสามารถใส่ได้หน้าไหนก็ได้ครับทุกคนหน้าหลักนี้ก็ได้นี่ไง นี่แล้วก็เอา IP มาใส่แล้ว IP เอามาจากไหนก็คือเราต้องไปหาดูใน Discord เขาแหละเขาก็จะเขียนอยู่หรือว่าอาจจะไปดูในเพจในกลุ่มของเขานะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่องผมนะถ้าผมโปรโมทเซิร์ฟใช่ไหมมันก็จะมีคลิปอยู่นะครับสมมติว่าถ้าเป็น FiveM นะนี่ไงเซิร์ฟ FiveM เซิร์ฟนี้นะ นี่ไง ก็คือผมจะใส่ไว้ตรงนี้ตรง description ตรงนี้ครับทุกคนเนี่ยมันจะมีคำว่าให้กด F8 แล้วก็ใส่ connect นี่ไงครับเพจบาททุกคนนี่ก็อธิบายไว้อยู่นะนี่กด connect แล้วก็เข้าสู่เซิร์ฟครับนี่วิธีรับ whitelist ก็เข้าเป็น Discord เขานั่นแหละนะครับแล้วก็ทำตามวิธีของแต่ละเซิร์ฟเนาะ อย่างเช่นถ้าเราเปิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ใส่ IP เข้าไปเนี่ยตั้งแต่ connect นะครับแล้วก็กด enter หนึ่งทีมันก็จะเข้าสู่เซิร์ฟเลยนะครับส่วนตรงนี้เราก็กด F8 ซ้ำอีกรอบหนึ่งมันก็จะปิดหน้านี้ไปนะครับแล้วก็สมมติว่าเราหาเซิร์ฟได้สักเซิร์ฟแล้วใช่ไหมสมมติว่าผมจะลองเซิร์ฟนี้นะผมก็กด connect นี่ไงเซิร์ฟนี้กด connect ได้ พอเรากด connect ไปแล้วครับทุกคนเซิร์ฟนั้นมันก็จะทำการต่อคิวอันนี้ก็คือการต่อคิวนะนี่ไงต่อคิวและอีกอันนึงก็คือถ้าสมมติว่ามันโหลดอยู่ก็คือมันกำลังโหลด mod ของเซิร์ฟนั้นมานี่ไงป่ะมันกำลังโหลด mod ของเซิร์ฟนั้นมานี่ครับทุกคนนะมันก็จะถามเราด้วยนะในบางครั้งว่าจะโหลดต่อหรือเปล่านะคุณมีดิสพอหรือเปล่านี่ไงต้องใช้ 415 เมกนะครับในการโหลด mod ของเซิร์ฟนี้ครับเราก็กดโอเค แล้วก็โหลดต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าเซิร์ฟนั่นเองครับนี่ถ้าเซิร์ฟนั้นขอ whitelist เราก็แค่เข้าไปใน Discord นะดูวิธีการรับ whitelist นะครับถ้าไม่เป็นก็เข้าไปถามแอดมินในเมนูติดต่อแอดมินหรือว่าติดต่อเจ้าหน้าที่แค่นั้นแหละทุกคนวิธีเล่นมันง่ายขนาดนี้เลยครับทุกคนนะและที่สำคัญนะอย่าไปลง mod ในตัว Legacy นะครับถ้ามี mod ใน Legacy เราจะเล่นไม่ได้ครับแค่นั้นแหละนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เล่นได้ทุกคนละกันนะครับนี่ถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับทุกคนนะนี่ก็จะเป็นวิธีการโหลดตัวเกมผ่านตัว Legacy นะครับทุกคนนะและในอนาคตนะครับตัว Enchant น่าจะเล่นได้แหละนะครับแล้วก็น่าจะลง mod ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขามีการประกาศแจ้งมาแล้วนั่นเองครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม